สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ ไม่เป็นไรนะ แก่แล้ว ขอบคุณนะหนู
Mm. Yeah. Yes. No. Mm. เออ ไม่รู้ Yeah. Mechi Sunanda. <clears throat> What is this?
Uh, coffee, I think.
Huh?
Coffee, I think. น้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งมะนาว
น้ำส้ม
Sorry, mein Fehler.
ไหม
Entschuldigung, mein Fehler.
น้ำส้มเหรอ โอ้ไอศครีมอ่ะ มามาได้ไหน คนไหนที่เอามา ยอมนี่เหรอ
ไม่ชีสุนันทาหรือเปล่า
ค่ะไม่ใช่ชื่อค่ะ
อ๋อ
ของแม่ชีสุนันทาใช่ไหม
ไหนยมนิ่งยมปูถามตัวเองนะไม่อยากเกิดอีกไหมฮะ
ไม่อยากเกิดแต่ว่ายังตัดไม่ได้
ก็ต้องพยายามนะฮะไม่ใช่ไปเที่ยวนี่เรอทำนี่เรอทำโน้นฮะฮะต้องอยู่กับพุทโธนะ พัดกิเลสออกจากใจพัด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 ไม่สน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 ฮะ อันนี้ก็ต้องเกิดอีกฮะเวลาเกิดอีกเนาะก็ต้องฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะสิบแปดปีฮะฮะ ช่วงช่วงรากาทักรากาขึ้นมานะมันโอ้โห ไม่ไหวอีกแล้วฮะ ฮะ พอ แล้วจะคลอดลูกออกมาอีกแล้วจะเลี้ยงลูกอีกแล้วจะเอา ฮะ ถามตัวเองฮะ
จะเป็นผู้ชายได้ไหม
แล้วนี่มีกำลังเนี่ยมันกำลังสู้กับกิเลสนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่รับฟัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนตุสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ไหนมาใส่ ไหน ตัวเล็กตัวเล็ก No, two spoons for salad. Yeah? Yeah? มาใส่มาใส่ ก็รู้ บุกพันบุกพันบุกพันนะนะ ไม่ได้เห็นนาน ไม่ได้เห็นนาน ครับครับ ฮะ งานยุ่ง เป็นอะไร
เป็นเป็นอาหารเป็นอาหารหรือของใช้ ของใช้ได้ประเคนได้
โอ้โห ไปไป อยากใจรับพ่อเหรอด้วยเหรอ รีบกลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวเราบริวารหาปราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม สัมมิจติ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ อ่า โอเคทางวัดนะ รีบกลับบ้านรีบกลับทำงานทำงานถึงวันตายเนาะแล้ววันเราตายนะมันจะเกิดใหม่แล้วจะทำงานอีกเนาะ งานภาวนาพุทโธบ้างนะ นะ
ค่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปช่วยยกช่วยยก อาจารย์มาสายไป มายกไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งนะ
มันมีอะไรเอาไว้
มีอาจารย์มีอาจารย์อยู่ค่ะอาจารย์
เอาไว้พรุ่งนี้
ไปถวายยกไว้ให้อาจารย์เลยกับข้าวไปก่อนยกไปก่อน
อันไหนเป็นอาหารสำเร็จเอามาเลย
อาจารย์อย่าเพิ่งนะคะอาจารย์มาไม่ทัน
นอกจากอันไหนที่เป็น
นี่วางก่อน
มันเป็นของแห้ง
เอานี่ อันนี้อันนี้เลื่อนเลื่อนมา นี่นี่เลื่อนทำปฏิบัติปฏิบัติ
นะมาเป็นอาหารแห้งก็ให้พรุ่งนี้
มามาทำอาหารก่อน
ไม่ให้พรุ่งนี้ก่อน
นี่นี่อาหารก่อนไม่ใส่
นะ
อันไหนเป็นกับข้าวเป็นเป็นแกงเป็นผัดก็
ยอมยอมโทษนะ ก็ดูอาหารแห้งก็เก็บในครัว
ค่ะจ้ะ มาสายไปอาจารย์ ช่วยช่วยจับ
มาใส่มากนะหลวงพ่อก็เสร็จแล้ว
นี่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  เอาใส่นี่ค่ะ นี่ ยกไปยกไป สองห่อสองห่อ ของข้าพเจ้าของ คนไทยเอาถาดมาใส่ อาจารย์มา ตื่นสาย
มามากี่คนเลย
มาสองสามคนอาจารย์ ตื่นสาย
เลยไม่ไม่เห็น
ขอโทษขอโทษ
สองสามคนมันมายี่สิบคนเลย
นี่มานั่ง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 นี่เขาไม่เคยมาเลยพามากันอาจารย์
อ่า
มานี่มานั่งนี่นี่ผักด้วย
อันมาใส่ใส่ของให้สว่าง
อันนี้ค่ะ วางก่อนวางก่อน
วาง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 
วางก่อน แต่อันนี้ใส่ไปสิ
หลวงพ่อ ไม่ไม่ ไม่
อ่ะ ไป เดี๋ยวพี่ชัย
เป็นญาติกันหมดแล้ว
ญาติกันหมด เป็นเพื่อนบ้านกันเพื่อนอันนี้หลาน หลานสอบได้ อาจารย์หลานสอบครูได้เลยพามา หลานสอบครูได้เลยพามา สอบครูได้ ผมเพื่อนกับไกลศักดิ์พอดี
ครับ ติดแล้ว
ทำอย่างนี้ กลับกันหมดละอาจารย์ กลับต่างประเทศหมดละ คนไทย ยก ยกเลย
นั่งนั่งสมาธิกี่ชั่วโมงวันละ
สามสิบชั่วโมง
ไม่ได้นั่ง หรือไม่เดินด้วย
ให้นั่งสมาธิ
ไม่ไม่ได้นั่งทำอะไรฮะ
นั่งสมาธิ
เสียชาติเกิดฮะ เนี่ย
นี่สอบครูได้อาจารย์
สอบครูได้แล้วฮะ
สอบครูได้
เดี๋ยวจะต้องฝึกฝึกที่นี้กว่าคนที่
ฝึกสมาธิ
อ่าฝึกสมาธิฮะ ฮะ ฮะ เนี่ย ต้องต้องรู้จักเรื่องศาสนาพุทธบ้าง
อันนี้ก็เพื่อนบ้านเพื่อนรักกัน
นะเออ
ลูกหลานรักกันเลยพามา
พูดรักกันนะ นะ เนี่ยก็นั่งสมาธิทุกทุกคนนะฮะ นั่งอยู่แล้ว กี่กี่นาที สามสิบนาทีฮะ
รีบขับรถอย่างไวเลยอาจารย์
แล้วคนแก่เกษียณแล้วเนี่ยฮะ มันอะไรทำอะไรรอความตายแล้ว ฮะ กินกินข้าวนะอยู่ที่บ้านกินข้าวคุยกันเดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์ฮะฮะ เนี่ยโอ้ย มันที่เสียชาติเกิดฮะฮะ
ไม่ใช่อันนี้ยกไปถวายเลยอาจารย์
ฮะ ไม่ไม่ไม่ต้องยัง เก็บเก็บไป นั่งสมาธิอ่ะฮะ
เข้ามานั่งเลย
พัด
ไอ้ไอ้เข้ามาลูก
พัดกิเลสออกมานะ
ไอ้เข้ามานั่งในหลัง ค่อยปลูกค่อยปลูกค่อยปลูกค่อยคุยค่อยคุยสมาธิ
อ่า มันก็ต้องครูต้องนั่งสมาธิเหมือนกันนะ นี่ส่วนมากก็ครูก็สอนคนอื่นไม่เคยนะไม่เคยชอบคนอื่นก็สอนเขานะ นะ นี่อายุเท่าไหร่ยี่สิบ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามแล้วนะ
ยี่สิบห้ายี่สิบสาม
เนี่ย มันก็อยู่ตรงตรงอยู่ที่วัดเป็นปีฮะฝึกสมาธิฮะฮะก่อนเป็นครูนะ สมัยก่อนพระราชาก็ต้องอยู่บวชเป็นพระนะสองปีก่อนขึ้นฟ้าฮะใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ก็แล้วลูกชายก็บวชเป็นสามสามเดือนก่อนก่อนแต่งงานก็ก็ไปทำงานฮะ นะ มีได้ยิ้มอันเดียว เหมือนกันหมดนะฮะ
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านกับอาจารย์
ฮะฮะเนี่ยอยู่อยู่ไกลบ้านฮะฮะ
ทำงาน อ่าทำงาน
กำลังรอความตายก็เหมือนกันนะ เนี่ย พุทโธพุทโธพุทโธหน้าฮะ ไม่ต้องสนใจเรื่องกิเลสฮะ
นั่งสมาธิ
มีแต่มีแต่กินกินกันนะฮะคุยกันฮะ ไอ้ความทุกข์มาจากไหนมาจากนี้ฮะฮะความสุขมาจากไหนมาจากนี้ฮะ
ฟังท่านเทศน์นะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ในอาหารการกินฮะ
พูดมาจากใจ
มีแฟนแล้วเหรอฮะ
ยังไม่มีค่ะ
ไอ้ก็ดีนะบวชเป็นผู้ใหญ่ อย่าอย่ายุ่งกับผู้ชายนะฮะฮะ เนี่ย
ไป มาเลเซีย
มันกินยาอะไร
มาเลเซีย
ฮะ
คนมาเลเซีย
กินยาอะไรเนี่ยมันเตียนี่มัน มันมันสำเร็จเหรอฮะ มันทำอะไรกิน
ดีขึ้นอาจารย์ช่วยช่วยค้าขายทุกวันดีขึ้น
อ่าค้าขายทุกวันฮะ
ช่วยค้าขาย
ฮะดูดูเอียบทมันมันนอนรับนะ
เลิกเลิกเหล้าแล้วอาจารย์เลิกเหล้าแล้วเลิกแล้วเลิกทุกอย่าง
ฮะฮะ โอเคฮะ พอแล้วพอแล้วหลวงพ่อก็พูดหมดแล้วฮะ ฮะ ไอ้พรสองครั้งแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วฮะไม่ได้อายุวัฒโน ไม่ให้พรแล้ว ไม่ได้อายุวันโนสุขังพลังฮะ
สาธุสาธุสาธุ
โอเคโอเค มาสายมาสายนี่นะวันนี้ก็
มาสายมาสายเผื่ออาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะ
อาจารย์อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยว
หลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นมาอีกทีนะอาจารย์นะ
นะ รับนะรับในใจแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเลือกเดี๋ยวจะเลือกนะ
ไปแล้วลงมาข้างล่าง
รับไม่ไม่ต้องไปเคนในมือ
อย่าอย่าอย่าไป
กินข้าวข้างล่างครับ
ข้างนอกมีอะไร ขาไม่ดีนะ นั่งโต๊ะไปก่อน